นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นหรอคะ
โอ้ก็เจ้าพวกกีกี้นะดิยกพวกกันมาถล่มเมืองตลอดเลยอ่ะ
เจ้าพวกกีกี้
ใช่แล้วเจ้าพวกเนี้ยรวบรวมกลุ่มเข้ามาแล้วก็มาจัดการพวกเรานะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เห็นเขาจะมาถล่มเมืองเลยนะคะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาตอนนี้กำลังรวมคนกันอยู่
อย่างนั้นเหรอ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับหัวหน้า
อย่างนี้เดี๋ยวพวกเราจะต้องออกไปดูสักหน่อยแล้วนะคะ
โอ้รบกวนด้วยนะเอารถตำรวจไปเลย
ระวังให้ดีนะเธอถ้าเธอไปเจอเขาแล้วล่ะก็แล้วถ้าเขารู้ตัวเขาจะมาถล่มเมืองทันทีเลยนะฉันกลัวป้อมจะมีปัญหานะเธอ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับไว้ใจพวกเราได้เลย
พี่เอกแล้วทำยังไงกันดีถ้าเจ้าพวกกีกี้มาถล่มเมืองแบบเนี้ยรับรองได้เลยว่าคนในเมืองซากุระของเราจะต้องแย่แน่นอนเลยอะ
เราก็ไปตรวจดูก่อนไงพี่ฝน
ตรวจดูอย่างเดียวได้ที่ไหนแล้ว
งั้นตรวจดูหลายๆอย่างก็ได้
แต่ว่าทำไมพวกเขาถึงได้รวบรวมกำลังพลเร็วขนาดนั้นเนี่ย
หรือว่าเขาได้เทคโนโลยีของพวกต่างดาวไปใช้แล้วอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
ตอนนั้นพี่เอกเห็นยานอวกาศลงจอดแถวนั้นด้วยอ่ะยานอวกาศของเอเลี่ยนหมีอ่ะ
ยานอวกาศเอเลี่ยนหมีงั้นเหรอ
หรือว่าเขาเป็นพันธมิตรกันไปซะแล้ว
ร้ายกาจชะมัดเลยนะเนี่ยอย่างนี้จะต้องรีบไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนระวัง โอ
โอ้
้
ไม่ได้ขับรถตำรวจซะนานเพลินไปหน่อย
รถมันแรงขับดีๆ
ใช่แล้วรถมันแรงมากเลยปุ๊กปิ๊กโบ้เป็นไงบ้างหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรฉันคาดเข็มขัด2 อัน
คาดเข็มขัด2 อันนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเข็มขัดมีคนละเส้นไม่ใช่เหรอ
ฉันเอาของโบ้มาคาดด้วย
แล้วโบ้คาดอะไรเล่า
ตอนนี้โบ้หัวทะลุหลังคาอยู่พี่ฝน
อย่างนี้เราจะต้องรีบเข้าไปดูสักหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้านะ
เลี้ยวขวาเนี่ยเหรอเฮ้ยโอ้โหรถมันแรงรถมันแรงมากเลย
เฮ้ยเบา พี่เอกว่ารู้ตัวกันหมดแล้วมั้งขนาดนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไต่ไปเรื่อยๆนี่เลยเราค่อยๆแอบเข้าไปตรงไหนนะตรงนี้หรือเปล่าอะ
ข้างหน้านี่แหละพี่ฝน
ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
แล้วจะเปิดไซเรนทำไมเราปิดสิ
เออใช่ลืมไปเลยนะเนี่ย
ปิดก่อนปิดไซเรน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวจอดก่อน
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เอ้านั่นไง
ใช่จริงๆด้วย นี่เขาอยู่กันพร้อมเลยอะ
นั่นน่ะหัวหน้าของเขาอะกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
ใช่วันนั้นเห็นบินขึ้นไปข้างบนฟ้า
แล้วกลับมาตอนไหนเนี่ย
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาอย่างนี้พวกเราเดี๋ยวหลังจากพวกเราออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วล่ะนะฉันจะพาพวกนายไปถล่มเมืองกันล่ะ
ถล่มเมืองเหรอครับหัวหน้า
ใช่แล้วถล่มเมืองคราวนี้จะต้องจัดการให้สิ้นซากไปเลยนะรู้หรือเปล่า
รู้แล้วล่ะครับ
เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะพี่เอกทำไงดีอ่ะ
ทำไงดีอ่ะพี่ฝน
อย่างนี้เราจะต้องรีบจัดการซะก่อนเลย
บู
โบ ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
ช่วยฉันจัดการเจ้าพวกกีกี้วายร้ายหน่อยเร็วเข้า
เฮ้ยฉันเป็นแมวตัวเล็กๆฉันจะไปช่วยจัดการได้ไงเล่า
<laughs> นี่ไงเรามีรถถังของกรมตำรวจ
ใจเย็นๆ
ไม่โอ้โหไม่สะเทือนเลย
เขาจะไปสะเทือนได้ไงเขาตัวใหญ่จะตาย
งั้นฉันจัดการตัวเล็กก่อนเลยก็แล้วกัน
เฮ้ยพี่ฝนระวังระวัง
นี
เฮ้ยเขารู้ตัวแล้ว
่ โอ้โหเจ้าพวกกีกี้พวกเราเจ้าตำรวจมาแล้วจัดการเลยดีกว่า
จัดการเลยครับหัวหน้า
จัดการเลยนี
นี่แน่่
โอ้โหพี่เอกทำไงดีอะรถตำรวจของเราดูท่าทางไม่น่าจะรอดแล้วอะ
ปกติก็ทนทานอยู่นะพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราจัดการกับเขาไปเรื่อยๆให้เขาอ่อนแรงก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนตอนนี้รถน่าจะไม่ไหวแล้วนะ
รถยังไหวอยู่ยังพอได้อยู่
แต่ว่าพี่เอกเนี่ย หัวงอกออกมานอกรถแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหัวงอกเลยเหรอ
นั่นน่ะดูดิ
หัวงอกเป็นถั่วงอกเลยงั้นเหรอ
โอ้โหรถเรานี่ปลิวแล้วปลิวอีกปลิวอีกปลิวแล้ว
โอ้โหยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ฮึบฮึบ
พวกนี้เขาใช้พลังงานอะไรกันนะเนี่ย
โอ้โหพลังงานถล่มเมือง
โอ้ย
ดูเหมือนว่าเขาจะโดนกันเองด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วที่โดนน่ะโดนกันเองทั้งนั้นน่ะ
<laughs> โอ้โหกลิ้งเลยอะ
โอ้โหแย่แล้วตอนเนี้ย
รถเราสภาพไม่ค่อยดีแล้วทำไงต่อดีอะ
พี่ฝนอยู่นอกรถแล้วพี่ฝนต้องใจเย็นๆนะ
เอาจริงเหรอพี่หวันอยู่นอกรถแล้วเหรอ
ดูสภาพรถซะก่อน
งั้นเอาอย่างนี้หนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
มันก็ต้องหนีอยู่แล้ว
<laughs> โอ้โหไม่เหลืออะไรแล้วอะตอนนี้บี้หมดแล้ว
ถ้าดูดิฝั่งคนขับเราหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่รอดแน่เลยอะคราวนี้เอาไงต่ออะ
แล้วทำไมทางฝั่งปุ๊กปิ๊กถึงไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยเร็วๆเข้าหนีก่อน พี่ฝนเร่งสปีดไปเลยนะ
เดี๋ยวเขาก็จะตามมาในเมืองอะดิ
โอ้โหอย่างนี้รู้แล้วมีวิธีจัดการแล้ว
โอ้ยแล้วจะจัดการยังไงตอนนี้ไฟไหม้หน้ารถแล้ว
ถ้าเข้าไปในเมืองแบบนี้แล้วก็คนในเมืองจะต้องเดือดร้อนแน่นอนเลยอะ
เราจะล่อเขาไปที่ไหนอะ
เราจะต้องจัดการเขาโดยที่เราเนี่ยนะจะต้องสร้างบ้านขึ้นมาให้แข็งแรงก่อน
พี่ฝนลุงไม่รู้ปิวไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> เดี๋ยวพี่ฝนจะสร้างบ้านเพื่อป้องกันเจ้าพวกกีกี้ให้ดูเลยขอบอก
เฮ้ยสุดท้ายก็โดนเจ๊ว่าอยู่ดี
<laughs> เจ๊จะว่าได้ไงเดี๋ยวพี่ฝนขอสร้างบ้านก่อนนะ
ก็ป้อมไม่พังแต่รถพังไปแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวสร้างบ้านเอาชีวิตรอดกันก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเราจะสร้างทีละล็อกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วเพื่อความแข็งแรง
โอ้โหพี่ฝนแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการล็อกตรงนี้ให้แข็งแรงเพิ่มเติมทำให้มันเป็นคอนกรีตอิฐหนาทึบเลย
อันนั้นมันกล่องไม้ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอเริ่มต้นจากกล่องไม้ก่อนเลยก็แล้วกัน
โอ้โหนี่ยังกับไม้คราฟเลย
<laughs> เดี๋ยวเราทดลองก่อนไงเดี๋ยววันแรกเนี่ยนะเราจะลองทดลองสร้างบ้านจากกล่องไม้ดูก่อนดูซิว่าเราจะปกป้องบ้านจากเจ้าพวกกีกี้ได้หรือเปล่า
นี่มันกล่องไม้ชัด
เอาก็ลองทดลองดูไง
ๆแล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่เอกนึกถึงนิทานเรื่องหมูสามตัว
นี่ไงสร้างบ้านเอาชีวิตรอดนี่เลย
เอาชีวิตรอดคืนแรกจากพวกกีกี้เนี่ยนะ
ใช่แล้วนี่สร้างขึ้นมาให้สูงก่อนเลย
เดี๋ยว
นี่ อะไรเหรอ
พี่ฝนอันนี้ไม่น่าเรียกว่าบ้านละ
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันออกจะเป็นศาลแล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้ยแล้วจะขึ้นกันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวทำบันไดให้ไงนี่ไงมีบันไดด้วยเห็นเปล่า
ปัดโถเอ้ย
เนี่ยบันไดขึ้นไปสูงๆเลยนะ
อันนี้เข้าใจเรื่องบันไดอะนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมเราต้องสร้างขึ้นไปข้างบนด้วยล่ะ
เอ้าถ้าเราไม่สร้างขึ้นไปข้างบนเนี่ยเดี๋ยวพวกกีกี้กระโดดขึ้นมาแล้ว เราจะไม่รอดไง
เอา แล้ว
ทำไม
เดี๋ยวแล้วพี่ฝนเอากระจกไปแปะไว้ทำไมอะนะ
เอ้านี่ไงเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเจ้าพวกกีกี้มาทางไหนไง
แล้วไงต่อ
เนี่ยเดี๋ยวพอสร้างตรงนี้เสร็จใช่ป่ะเราก็จะเรียกเพื่อนๆเรามาให้มาอาศัยอยู่บนนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนมันจะไม่เป็นการล่อให้กีกี้มาอยู่ตรงนี้หรือไง
ก็นี่ไงก็สร้างบ้านเอาชีวิตรอดถึงยังไงก็กีกี้ก็ถล่มเมืองอยู่แล้วถล่มแค่ตรงนี้ก็พอ
หา
เดี๋ยวมาดูกันนะนี่หลังจากที่เราสร้างตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่หรือเปล่า เราก็จะเอานี่เลยเฟอร์นิเจอร์มา
เอาเฟอร์นิเจอร์มาทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเอาชีวิตรอดไง
เราจะเอาชีวิตรอดกันบนแท่งเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะที่นอน
แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย
ต้องรอดแน่นอนปุ๊กปิ๊กนายอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะ
ฉันไม่อยากได้อะไรฉันอยากไปจากตรงนี้
ไปจากตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ากีกี้ถล่มเมือง
ก็ให้เขาถล่มตรงนี้แล้วฉันกลับไปนอนที่บ้านไม่ได้เหรอ
นอนที่บ้านก็เหมือนกันเพราะว่าเขาถล่มทั้งบ้านทั้งเมืองหมดเลย
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวฉันเอาที่นอนมาปูให้นี่สีชมพูสีเขียว
แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็มาแป๊บเดียว เดี๋ยวหลังจากสร้างเสร็จมาแน่นอน
บู
โบอยากได้สีฟ้าเหรอ
บู
เดี๋ยวหลังจากนี้นะที่นอนเนี่ยเราจะต้องมีเยอะๆหน่อยเพราะว่าคนในเมืองซากุระของเราอ่ะนะมีหลายคน
แล้วใครจะมานอนกับพี่ฝนตรงนี้
เยอะแยะเลยแล้วก็เดี๋ยวก็เตรียมอาหารไว้ด้วยนี่น้ำอัดลมแล้วก็ซูชิแซนด์วิชเตรียมไว้หมดทุกสิ่งอย่างเลยนะขอบอก
มีด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนมันจะใหญ่โตเกินไปแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวมีตู้เสื้อผ้าไว้เก็บเสื้อผ้าด้วยทุกคน
แต่ว่ามันโล่งขนาดนี้แล้วใครจะมาถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวทำทีละอย่างก่อนไงเราเตรียมของไว้ก่อนผนังเดี๋ยวไว้ทีหลังไว้ตอนต่อไป
ไว้ตอนต่อไปด้วย
<laughs> นี่เรามีอะไรนะแท้งน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่ล้างจานมีตู้เย็นแล้วเดี๋ยวเราเรียกเพื่อนมา
หา
เนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นเปล่าไมโครเวฟก็มี
แล้วใครจะมาอยู่กับพี่ฝนเนี่ย
โอ้ยเยอะแยะเดี๋ยวเมื่อกี้ชวนไว้เรียบร้อยแล้ว
หา
เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาก่อน ฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า ฮะตอนนี้เหรอมาได้เลยมาได้เลย มาแล้วเห็นหรือเปล่า
เออขอบใจนะที่ชวนพวกเรามาว่าแต่ว่าจะเอามาอยู่บนนี้กันหมดทำไมเนี่ย
นี่เธอทำไมไม่ไปอยู่บ้านฉันล่ะจ๋า
อ้าวเอาไงดีล่ะพี่ฝน
ก็แหมคืนนี้นะเจ้าพวกกีกี้ถล่มเมืองอ่ะถ้าไปอยู่บ้านหัวหน้าบ้านหัวหน้าพังไม่รู้นะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอก เดี๋ยวพวกกีกี้มาเนี่ยนะเขาจะมองเราไม่เห็นเราจะต้องไปไอ้นี่เขาก่อนล่อแร่ล่อแร่ล่อแร่อะ
ฮะนี่พวกเราต้องไปล่อเขามาอีกเหรอ
<laughs> ต้องไปพาเข้ามาก่อนนะทุกคน
พี่ฝนแล้วบ้านอย่างนั้นแล้วมันจะยืนยังไงอ่ะ
ฮะ นี่ไงมาแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะยืนยังไงแต่ว่าเราจะต้องพากีกี้มาให้ถึงบ้านเราก่อน
เขาวิ่งมาแล้วนั่นไง
นั่นไงเห็นเปล่าโหมาแต่ไกล
เขาติดอยู่ตรงนั้นนะตรงโซนบ้านคนรวย
โอ้ โห โอ้โหปล่อยอะไรมาเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย
ถึงจะอยู่ตรงนั้นเขาก็ยังยิงพลังมาได้นะ
ทำไมเขามองเห็นเราอ่ะ
เขาจะไม่เห็นได้ไงล่ะ
ว้าวเขายิงพลังไกลมากเลยอ่ะ
เออสายตายาวน่าดูเลยนะพวกกีกี้เนี่ย
เฮ้ย แย่แล้วพี่เอกมาดูมันว่าเจ้าพวกกีกี้ที่เป็นตัวเล็กๆอ่ะใกล้มาถึงแล้วอ่ะ
เอาอาจารย์ยังยืนอยู่ทำไมครับขึ้นข้างบนดิครับ
เดี๋ยวเร็วเร็วเข้าเอาอย่างนี้ดีกว่าตัวใครตัวเผือก
ตัวใครตัวเผือกอะไรรีบขึ้นไปเร็วเข้าเขามาแล้ว
นี่ไงพี่เอกก็ขึ้นมาเร็วเข้ามาแล้ว
โถแล้วใช้เจ็ตแพ็กหนีขึ้นไปคนเดียวเฉย
โอ้ยแย่แล้วทุกคนโอ้โอ้ฮือ
โอ้ ย แล้วมันไม่มีอะไรกันเลยพี่ฝน
โอ้โหโอ้เดี๋ยวมาใหม่นะทุกคน
ฉันบอกแล้วนอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาใหม่เป็นไงมั่งอะ
นอนเต็มตื่นเลยตอนนี้
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กโบ้ไปไหน
โบกระเด็นไปไหนนะไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วพี่เอกไปไหนแล้วอะ
ก็กระเด็นไปกับโบไง
เฮ้ยตอนนี้เหลือเจ๊แล้วก็เพื่อนเพื่อนเราอีกไม่กี่คนเอง
โอ้ยฉันหลับแล้วฉันก็ตื่นขึ้นมาเอง
เอาพี่เอกมาแล้วเหรอ
เพิ่งปีนมาเมื่อกี้เนี่ย
อาการเป็นไงมั่งอะ
ไม่เป็นไงรักษามาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้นอนหลับกันหมดแล้วอ่ะ
ถ้าทางหลับสบาย
เดี๋ยวเราจะต้องจุกก่อนนะจุกหลบอ่ะจุกจุก
พี่ฝนเขาอยู่ไกลๆเขาก็ยิงพลังจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้นะ
นี่ไงพี่ฝนกำลังจุกอยู่ปกติแล้วกระจกตรงนี้เขาจะต้องป้องกันเราไม่ใช่เหรอ
มันป้องกันจากข้างล่างขึ้นข้างบนไม่ใช่เหรออ้าวเจ๊ล่วงไปแล้ว
เดี๋ ยวก่อนอ๋อรู้แล้วที่เราโดนน่ะไม่ใช่จากข้างล่างขึ้นข้างบนโดนข้างๆ
ก็แหงอยู่แล้วเขายังอยู่ต้องไกล
โอ้โหทำไงดีอ่ะโอ้โหโดนเต็มๆเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหโดนทุกอันเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาวาร์ปเข้ามาแล้ว
ไหน
นี่ไง
โอ้อยู่ข้างล่างนี่เองอ่ะ
ใช่แล้วอยู่ข้างล่างนี่เอง
โอ้อย่างนี้เราสูงไม่พออ่ะพี่เอกบ้านเราสูงไม่พอ
ใช่แล้วพร้อมใจกันนอน
เดี๋ยวก่อนแล้วคนนี้มากิ้งอะไรอยู่นี่เนี่ย
นี่หัวติดอยู่กับมุ้งลวด
เดี๋ยวก่อนโอ้โหเหลือคนนี้คนสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว
ฮึบตึมโอ้โหกระเด็นไปไกลเลยครับ
สรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยเขาทำร้ายตัวเองกันเองใช่ไหม
ยังไม่มีใครไปจัดการเขาเลยนะเนี่ย
นี่ไงยิงมั่วซั่วเลย
เดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาลก็แล้วกันนะ
กูดไนท์นะคุณกีกี้
ดูคุณกีกี้เขาความจริงแล้วเขาก็น่ารักดีออกนะ
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาลนี่เดี๋ยววางกองไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ยพี่ฝนเราจะทำไงกับพวกนี้ดีเนี่ย
พวกไหนอ่ะ
คนอื่นที่ตอนนี้เดินละเมอกันอยู่เนี่ย
เดินละเมออยู่ไหนกันน่ะ
นี่เดินอยู่ทั่วไปเนี่ยหัวหน้าก็ยังเดินอยู่ตรงเนี้ย
เอาเดินละเมอเหรอ
ใช่คนที่โดนพลังเข้าไปแล้วหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาเขาชอบเดินละเมออ่ะ
อ๋อแล้วพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
พี่เอกก็อยู่ตรงนี้ไง
โอ้โหเดี๋ยวพังหมดแล้วอ่ะบ้านอ่ะ
เออพังดิเดี๋ยวพี่เอกประกอบตรงนี้ก่อนรอแป๊บนึง
เดี๋ยวโอ้ยบ้านพังหมดแล้วนี่สรุปว่านี่เรารอดชีวิตกันได้หรือเปล่าอ่ะ
ก็รอดได้อยู่นะแต่ว่าอันนี้หนักมากเลยอ่ะ
<laughs> รอดแบบเจ็บปวดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันไม่มีกำแพงไง
มันไม่มีกำแพงเดี๋ยวคราวหน้าเรามาปรับปรุงซ่อมแซมสร้างใหม่ก็แล้วกันนะ
นี่ยังกระทำกันอีกเหรอเนี่ย